หนึ่งสองสามแร่หมื่นล้าน บ้านกลางน้ำ ถ้ำงามตา ภูผาแปลก แมกไม้จำบูรณ์บริบูรณ์ด้วยทรัพยากร เย้
คือคุณเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าที่คุณออกเดินทางทุกวันนี้คุณออกเดินทางเพื่ออะไร ชื่อโจ๊กเกอร์นะครับ ฑีฆาวัฒน์ ปัทมาคมเป็น จี เอ็ม ของแบรนด์ Rip Curl ประเทศไทย หลายๆคนที่เคยขับรถมาภาคใต้ ลงมาภาคใต้เนี่ยน่าจะเห็นความสวยงามของถนน แล้วก็ความสวยงามของของป่าเขาอยู่แล้ว ที่พังงาเนี่ย มันมีความดิบและความสวยงามที่ซ่อนอยู่เยอะมาก เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ หมอกขึ้นตลอดเวลา สิ่งที่เราเซอร์ไพรส์คือหลาย ๆ ครั้งเราเห็น Double Rainbow อย่างเงี้ย เฮ้ยมันขึ้นจนแบบปกติอะ ตอนนั้นคือมีคนพูดถึง Memory น้องที่นี่ก็พาเข้ามาแบบเฮ้ยพี่ต้องไปดูหาดนี้ว่าหาด surf พี่ทำแบรนด์ surf ใช่ไหม เราจำได้ว่าครั้งแรกที่เข้ามาเราแบบ มันเหมือนเฮ้ยมึงพากูมาฆ่าเปล่าวะเนี่ยคือแบบจำได้ว่าขับรถเข้าไปนานมาก ระหว่างทางมันมันมันสวยงามมาก แล้วก็มันมีแบบอะไรที่เราคาดไม่ถึงเยอะหลุมเหลิมพอเราไปถึงที่หาด Memory จริงๆเนี่ยแล้วภาพของหาด Memory สำหรับเราตอนนั้นคือโอ้โหชายหาดยาวเกือบสิบโลไม่มีสิ่งปลูกสร้างเลยอะ มีสิ่งที่พิเศษกว่านั้นในเมืองนี้ก็คือเมืองนี้มีโรงงานผลิต surfboard ที่ส่งออกระดับโลกหลายๆคนอาจจะไม่ทราบ ตอนนี้เรากำลังมีเด็ก จากจังหวัดพังงาไปแข่งโต้คลื่นระดับโลกที่เอลซัลวาดอร์นะครับอเมริกาใต้ น่าจะเป็นเด็กพังงาที่เป็นความภูมิใจของ surf community ที่นี่ แล้วก็ คนจังหวัดพังงา The Search มันคือการออกไปผจญภัย การออกเดินทาง การออกไปทำสิ่งที่เราไม่เคยทำ เห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็น เราออกไปลองผิดพลาด ออกไปใช้ชีวิต ถ้าคุณแค่ตัดสินใจออกไปเส้นทางที่คุณไม่เคยไป ไม่เคยขับผ่าน ผมมั่นใจมากว่าคุณจะไปเห็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่เยอะ ถ้าเป็นบนคลื่นก็ต้องเป็น surfboard แต่ถ้าเป็นบนบกก็ต้องเป็น V-Cross ไปไหนไปกันครับผม
เปลี่ยนชื่อแก๊งแล้วเหรออ่างเปาชื่อแก๊งอะไรเนี่ย
ชื่อแก๊งหมูปิ้งน้ำสด
Are you ready?
Yes, I am. Been a throw up the sex in a uh-huh. And I can put you in. I can put You in. Mm, mm, I can put you in.